ถ่าย product ให้เท่อย่างเงี้ยทำยังไงมาดูกันครับผม ทีละขั้นตอนเลย เริ่มจากไฟตัวแรกนะครับ ไฟ POV ใส่ snoot ยิงเข้าหลังแบบนะครับผม ตัวนี้เปิดแสงขาวนะ นี่ภาพที่ได้สังเกตไหมครับ จะเป็นแบบนี้ ตัวที่สองครับผม เพิ่มมิติให้แบบโดยการทำ rim light นะครับ ใช้ไฟอีกดวงหนึ่งนะครับ ตัวนี้เปิดแสงเหลืองนะ ไฟ reflector ยิงเข้าด้านหลังแบบครับผม ภาพที่ได้เป็นแบบนี้ ต่อมาครับผม เพิ่มรายละเอียดด้านล่าง ก็คือเปิดเปิดแสงด้านล่างเนี่ยให้เห็นวัตถุชัดขึ้น ใช้ panel ตัวเล็กๆ เปิดตรงนี้ เปิดไม่ต้องแรงนะ เปิดเบาๆ ใส่ soft เอาไว้นิดนึง เพื่อให้ได้แสงที่นุ่มครับผม สังเกตนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยใกล้จะสวยละ เหลืออีกดวงเดียวครับ ให้มัน perfect เปิดไฟด้านหน้าเบาๆ ให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับผม โดยใช้ panel ตัวเล็กๆนะครับ เปิดด้านหน้าเนี่ยตั้งจอไว้ด้านหน้า เปิดให้มันเห็นเงาของขอบวัตถุทั้งหมดเนี่ยภาพที่ได้จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ซีต้าเวิร์ส พาวเวอร์ ยูร์ ครีเอทีวิตี้